ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นกบนะคะ แต่ความฝันในเรื่องฝันเห็นกบในที่นี้ก็จะเน้นไปที่ฝันเห็นกบสีทอง หรือกบสีเหลืองนั่นเอง ใครที่ฝันแบบนี้บอกได้เลยนะคะ มีทั้งเรื่องดีแล้วก็มีทั้งเรื่องไม่ดี แต่ส่วนใหญ่นะคะจะค่อนไปทางที่จะเป็นเรื่องดีเสียมากกว่านะคะ เรื่องไม่ดีนั่นก็คือให้ระวังไว้ว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าเรา หรือเป็นคนที่เราปกครองอยู่ ก็จะนำพาความเดือดร้อนสร้างปัญหาให้คุณหนักอกหนักใจนะคะ แต่เรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภเรื่องการงานเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีดีแบบไหน เดี๋ยวเรามาฟังกันด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ถ้าเกิดคุณยังไม่มีแฟนช่วงนี้ก็จะมีคนที่ดี คนที่เอาการเอางาน คนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะคะ แบบพิมพ์นิยม สวยเก่ง แล้วก็นิสัยดี รวยเก่ง หล่อนิสัยดี หรือส่วนมากจะเป็นคนที่เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติแล้วก็คุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเข้ามาพัวพันเข้ามาเป็นคู่เราในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังไว้ด้วยว่าจะมีคนอื่นเข้ามาถูกอกถูกใจ เข้ามาจีบแฟนเราเข้ามามองแฟนเรานะคะ ให้ระวังเรื่องบุคคลที่3ไว้ด้วย ส่วนเรื่องการงานช่วงนี้การงานถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยค่ะสำหรับคนที่ฝันเห็นกบสีทองหรือกบสีเหลืองนั่นเองนะคะ การงานช่วงนี้เจ้านายรักเจ้านายเอ็นดู ใครอยากจะเลื่อนตำแหน่ง ใครอยากจะได้งานใหม่ ใครอยากจะย้ายงานช่วงนี้สามารถทำได้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วย ใครที่ทำอาชีพค้าขายช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น ใครที่อยากลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมช่วงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆ เพียงแต่ว่าย้ำอีกทีให้ระวังคนที่อายุน้อยกว่าคนที่เราดูแลเขาอยู่นะคะ จะนำพาเรื่องไม่ดีมาให้คุณแก้ไขเท่านี้นั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องโชคลาภ โชคลาภของคุณนั้นอยู่กับเพศตรงข้าม ถ้าเกิดผู้ฝันนั้นเป็นผู้ชาย ผู้หญิงก็จะนำพาโชคลาภมาให้ แต่ถ้าเกิดผู้ฝันเป็นผู้หญิง ผู้ชายก็จะนำพาโชคลาภมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นกบสีทอง ตัวเลขนำโชคได้แก่ เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 9 นะคะ เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 9 4 5 4 9 5 9 เป็นต้นถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นกบสีทองนะคะ โดยรวมแล้วถือว่าดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงาน เรื่องการค้าขายอะไรก็ตามแต่ถือว่าดีเพียงแต่ว่าให้ระวังย้ำอีกทีย้ำอีกครั้งนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าเราจะทำให้เราเดือดร้อน แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่ก็ให้ระวังเรื่องมือที่ 3 เท่านั้นเองค่ะ ส่วนเรื่องอื่นก็ถือว่าดีแล้วก็ชิวๆมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายนะคะ ก็ขอให้กลายเป็นดี ใครที่ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะเสริมดวงเรื่องความฝันก็หมั่นแผ่เมตตาสวดมนต์นั่งสมาธิ เรื่องดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ